สวัสดีครับผมจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ราชภูมิ
อยู่ที่
มีนบุรี
ก็ที่เดิมเลยเนาะแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็พี่แสนเอกน้องๆพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดแล้ว
สูงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยหกสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่า
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรน้ำทิพย์เนาะเคยต่อยกันยัง
ยัง
อันนี้ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเพชรน้ำทิพย์วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
อ่า ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ด
วันนั้นต่อยกับ
สารธนงครับ
เปมั้ง
ชนะฟาวมา
ออกจากแล้วเปล่ามา วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกครับ
ร้อยหกวันนี้ต่อยร้อยแปดเลยเหรอ
อ๋อ
ใหญ่ไปไหม
ก็ใหญ่
หรือว่าเราโตขึ้นด้วย หรือ
มันก็ไปปล่อย
อืมแล้วร้อยแปดเมื่อเช้ามาเป็นไง
ก็พอดี
มาผ่านเรียบร้อยเนาะ ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
เอา
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ก็สองสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบกว่า
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เย็นนี้ฝากเชียร์ผมด้วยครับผมเต็มที่แน่นอน
วันนี้ อ่ะขอให้น้องโชคดี ขอบคุณมากครับ
ครับ